จากตัวอย่างคำตอบคำถามข้างต้นนี้ก็ย่อมพอเป็นแนวทางให้เห็นได้ว่า ข้อธรรมที่จำเป็นแก่การปฏิรูปการศึกษาพระพุทธศาสนาเพื่อที่จะให้เข้าสู่หัวใจของการปฏิบัติเพื่อดับทุกข์นั้นมีอะไรบ้าง ก็อาจจะสรุปย่อๆว่า สิ่งที่จะต้องรู้ อริยสัจสี่ปฏิจจสมุปบาท อริยมรรคมีองค์8ขันธ์5อายตนะ6ไตรลักษณ์อิทัปปัจจยตา สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะกาลามสูตร จนกระทั่งนิวรณ์หรือตถตามัชฌิมาปฏิปทาเป็นต้นนะคะ เมื่อมีคำถามต่างๆเหล่านี้ มาได้คำตอบแล้วก็มองเห็นแล้วว่าธรรมะที่จะต้องศึกษาเพื่อนำมาช่วยในการปฏิรูปการศึกษาพุทธศาสนาให้เข้าใจลึกซึ้งขึ้นนั้นมีอะไร สิ่งที่จะช่วยอีกอย่างหนึ่งก็คือ ควรที่จะได้มีการทำความเข้าใจในคุณลักษณะพิเศษของพระพุทธศาสนา จากที่เราได้ศึกษาพระพุทธประวัติในระหว่างการแสวงหาโมกขธรรมจนตรัสรู้ตลอดถึงข้อธรรมคำสอนต่างๆแล้วก็คงจะประมวล ลงโดยย่อถึงลักษณะพิเศษของพระพุทธศาสนาว่า ข้อแรก พุทธศาสนาเป็นศาสนาของปัญญา เป็นศาสนาของเหตุและผล มีลักษณะเป็นวิทยาศาสตร์ คือสามารถพิสูจน์และประจักษ์ได้ด้วยใจของตนเอง ใช่ไหมคะ เช่น สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ ยึดมั่นเมื่อไหร่ทุกข์เมื่อนั้น หยุดยึดมั่นถือมั่นเท่านั้นความทุกข์หายดับไป เพราะฉะนั้นคำสอนใด ที่ไม่ใช่เหตุไม่ใช่ผล ไม่เป็นวิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้ คำสอนนั้น ไม่ใช่คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ลักษณะที่สองพุทธศาสนาไม่มีการบังคับให้เชื่อ แต่จะเชื่อเมื่อปรากฏผลของการศึกษาและการปฏิบัติที่เป็นสันทิฏฐิโกตามหลักกาลามสูตร เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคำสอนใดตรงกันข้าม พิสูจน์ไม่ได้ ก็ไม่ใช่พุทธศาสนาอีกเหมือนกัน ข้อที่สาม หลักกาลามสูตรนั้น ต้องการให้มีปัญญาก่อนที่จะมีศรัทธา ถ้าศรัทธามาก่อนจะพาไปสู่ความงมงาย แต่ถ้าปัญญามาก่อน จะพาไปสู่ความสว่าง เพราะฉะนั้นหลักกาลามสูตรนี้ต้องการให้มีปัญญาก่อนที่จะมีศรัทธา หรืออีกในหนึ่งก็คือให้มีศรัทธาที่คลอดออกมาจากปัญญาเป็นจุดตั้งต้นคุณลักษณะพิเศษต่อไปโดยในเดียวกันกับอริยมรรคมีองค์8ที่เอาปัญญาหรือสัมมาทิฏฐิเป็นจุดตั้งต้น เพื่อให้ศรัทธาคลอดออกมาจากปัญญาหรือสัมมาทิฏฐินั้น เพราะทำไมจึงต้องทำอย่างนี้เพราะนี่คือลักษณะของพุทธศาสตร์ พุทธศาสนาเป็นศาสนาของปัญญาเป็นศาสตร์ของปัญญาของโพธิเพราะฉะนั้นปัญญาจึงควรจะต้องนำหน้าศรัทธาเพื่อจะเป็นแสงสว่างนำไป และศรัทธานี้ก็จะเกิดความถูกต้องในการกระทำ ข้อต่อไป กาลามสูตรไม่ได้ห้ามไม่ให้เชื่อสิ่งใดๆโดยประการทั้งปวงไม่ได้ห้ามเลยนะคะ หากแต่ให้เชื่อด้วยความเป็นไทย ของสติปัญญาเป็นไทยก็คือทอทหารสระไอคือด้วยความเป็นอิสระของสติปัญญา ไม่งมงายไม่ให้ใครเข้าจูงจมูก ข้อต่อไป กาลามสูตรไม่ได้ห้ามไม่ให้รับฟังสิ่งใดๆโดยประการทั้งปวง หากแต่ให้รับฟังด้วยความไม่เป็นทาสทางสติปัญญา นี่คือพุทธศาสตร์แสดงลักษณะของความเป็นพุทธศาสตร์ของพุทธศาสนาและเป็นวิทยาศาสตร์คือศพ ลักษณะของวิทยาศาสตร์ในทำนองนี้เพราะสามารถพิสูจน์ได้แม้ว่าจะเป็นไปในทางนามธรรมอีกข้อหนึ่ง พุทธศาสนาจึงมีลักษณะเป็นประชาธิปไตยโดยแท้ นี่แตกต่างจากศาสนาอื่น ที่ให้อิสรภาพยิ่งกว่าเสรีภาพทำไมดิฉันจึงพูดว่าอิสรภาพยิ่งกว่าเสรีภาพเพราะเสรีภาพที่กำหนดกันเอาไว้ในกฎหมายเช่นกฎหมายรัฐธรรมนูญเสรีภาพนั้นมันเกิดขึ้นตามกำหนดของกฎหมายแต่อิสรภาพที่เกิดขึ้นนี้มันเกิดขึ้นจากจิตใจที่ประกอบด้วยปัญญาที่ได้พิสูจน์และประจักษ์ได้โดยตัวเองอย่างเป็นสันทิฏฐิโกแล้ว เพราะฉะนั้นจึงเป็นประชาธิปไตยโดยแท้ที่ให้อิสรภาพยิ่งกว่าเสรีภาพคือความเป็นไทยที่มีสติปัญญาเป็นประทีปส่องทางนำชีวิตแก่ผู้ที่เข้าถึงพุทธศาสนาพร้อมทั้งส่วนสามคือปริยัติปฏิบัติและปฏิเวท